สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาแกงฟักทองกันนะคะ เราก็เอากะทิลงไปเคี่ยวก่อนนะคะ ให้แตกมันจะได้ผัดพริกแกงให้หอมๆนะคะ กะทิเราก็แตกมันแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ พริกแกงเริ่มหอมดีแล้วนะคะ ใส่หมูเลยนะคะ หอมแล้ว ก็ผัดให้เข้ากันกับพริกแกงนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาลงไป 2 ตะหลิวนะคะ ใส่กะทิได้เลยนะคะ ใส่ชูรสนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความอร่อย ตามด้วยฟักทองนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็ตามด้วยพริกสดซอยนะคะ ใส่ลงไป ฟักทองเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปได้เลย เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟใส่ชามแล้วนะคะ นี่นะคะ แกงฟักทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้2ถ้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน บ๊ายบายค่ะ